นครยานแต่ห่างยามเกิดเรื่องไปมัวมอง ฉันผู้เป็นมารดาบอกว่าเลยโอ้ น้อง มีแต่คอยสะดองเว้า ในคำที่บ่แม่นที่บ่แม่น
ผู้ฟังเอ๋ย ชัยสถานกวงเมืองหลวงนคร อนุชิตทานไทยเป็นเจ้านางเสวย
อืม
ที่ประกินแก้วเมียมิงคนสวยพิมพ์ปากกานางแพงอยู่เฮียงเทียงทาง
ว่าบังคมเพคะเด็จพี่
พร้อมด้วยเสด็จแม่จันสุดา
อืม
เสด็จพีดวงดารา
อืม
ราชบุตรถ้วยเทพราชบุตรเทวันกนกมาลีศรีประภาธิดาของเราทั้งสอง
บ่ออกมาน้ำหนา
อามาตาตา พระยาค่ะพระองค์ การที่ห้องเห็นเจ้าได้ออกตัวตาวัชการนอกเมืองมันจะได้ทันนะบ้านเมืองห้องสงบเดียหรือบ่
ขอเดชะพระอาญาพระปกเกล้าพะยะค่ะ ข้าพระองค์นี่ก็เห็นตามที่พระองค์เห็นทุกประการนั่นแหละพะยะค่ะ อันว่าเรื่องศัตรูภายนอกนี่หามีเลย เห็นมีนี่ก็เห็นแต่ศัตรูภายในของเราเองนี่แหละพะยะค่ะ
เอ้นี่อามาตาตา ศัตรูพระในที่ท่านพูดถึงหมายถึงเรื่องอย่างกันฮะ
ก็เรื่อง เรื่องผัวผัวเมียเมียจะได้กันล่ะพะยะค่ะ
นี่ท่านอมาศาตา องค์อนุชิตพูดเรื่องราชการอยู่ดีๆเป็นยังจังเอาเรื่องไร้สาระมากราบทูลล่ะ ฉันไม่รู้จักกาลเทศะสง
กูนน
ระวังเจ้าจะข้อขาด นะ
your name your name
เนี่ยแม่
ไม่ต้องลาก
เรื่องนั้นเนี่ยแม่บ่ต้องสนพระไทยบ่ต้องสนใจอีหยังทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของไทยบ้านมันเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย
จะเอาอะไรอีโง่ ไปไหน ไม่ต้องค่ะ กูไม่ไปมึงจะตีกู
มื้อนี้ผู้ขามีเรื่อง
บอกเขาจะเอาไข่แม่
มากราบ ทูลพระองค์เด้
นี่เรื่องยังกันอามาแต่ก็ต้องเรืออักเถอะเป็นยังไงฮะ
เอาลีเซ่มาหน่อยแบน เอาลีด้วยแล้วก็มารวมทีเดียว
จะคือหู
สิบกันผู้จัก
นี่เรื่องยังกันอามาแซ่บฮะ
อันได้ผ่านมาขอเข้าเฝ้าเนี่ยพระองค์
นี่นายท่านมาขอขอเฝ้า
แม่นล่ะพระองค์
เอาละอามาแซ่บรีบนำตัวในท่านขึ้นเฝ้าเราในตอนนี้
รับด้วยกินไก่บ่ได้พระเจ้าค่ะ ไก่บ่ได้ เก้า เอาบ่ท่านได้เอิ้นอยู่แหม่ในพานแหม่
โอ้สัตว์สัตว์ใหญ่
คนสุดก็มีแต่เจ้าสิในพาน
เดี๋ยวสักก่อนบักหมีแพนด้าแหม
อ่า
ก็เป็นองค์เหนือหัวได้นี่พี่แม่นั่งเทเลอร์พี่แม่องค์เหนือหัว
มันบ่แม่นหมีแพนด้า
แม่หยังกัน
หมาพันปัก
โอ้ โอ้ ห้องห้อง อ่าคือเมียหลายคนนะวะ แม่เมียหลายคนจังไดเมียเพิ่นมีผู้เดียวสุขีฟ้าฟ้าเอี้ยเพิ่นเขียวเขียวนี่เมียเพิ่น
แม่
สุดสีชมพูจังแม่นแม่เฒ่าเพิ่น
ว่า
เออ
เออคือว่าจังซี่เพื่อน
อาดูก่อนนายพัน ฟังสำเนียงการเว้าของเจ้าแล้วจังบ่คุ้นหูและเสียเหลือเกิน นี่นายพันเป็นไผมาจากบ้านเมืองใดกันฮะ
โอ้ยกะมอเป็นลูกคือ
โอ้เป็นลูกเคิง
แม่เพื่อน
ลูกเคิงหยังนอนให้พาน
พอเป็นท่า
พอเป็นไทย
แม่เป็นกะเลียง
แม่เป็นกะเลียง
ลูกเป็นกะเลิง
ลูกออกมาเลยเป็นกะเลิงพะนะเอาจังสิพระองค์เอ้ย
เอาจังได๋นมลุย
นายพานเว้าภาษากะเลิงพระองค์อาจสิฟังบ่หูเรียงให้นายพานกราบทูลไปแล้วมอมฉันสิซอยแปลให้ฟัง
โอ้นี่หมายความว่านมลุยสามารถแปลภาษากะเลิงได้ว่าซั่นเถอะ
มันก็แปลได้แหละเนาะผัวผู้ขาอยู่เมืองเหนือใกล้ๆกับดอยพุ่นแหม
ดอยอหย่างนม
ดอยมึง
โอ้ โอ้ยยังดอยมึง
ไม่มึง
เออเจ้านี่ก็เลื่อนเลื่อนนะลุยนะ
ลากไม่ได้ขา
เออคือว่าจังซี่เพื่อนค่ะ
คือว่าจักสี่พยาค่ะ
คือว่ากะมอไปดึงบอยเพื่อนค่ะ
ของกู
คือว่ากะมอไปล่าสัตว์เพื่อนค่ะ
กระหม่อมไปล่าสัตว์
ก็เลยไปพ้อ